ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์ นาคีทุกท่านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้แอดมินกะเดินทางตามหาแนวทางให้ FC ต่อเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะเด้อว่ามื้อนี้แอดมินจะพาไปตามตัวเด็ดตัวดีทางใดเนาะค่ะเนาะจะเป็นแนวทางแบบใดกะเพื่อที่จะบ่พลาดโอกาสเนาะค่ะเนาะกะให้กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะมื้อนี้ก็มากับน้องต้นหอมนะคะน้องต้นหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไปนำแม่ตลอดเด้อค่ะ เด้อเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปโรงเรียนเพราะว่าโควิดเด้อค่ะ ไปทำงานนำแม่เด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมรับฟังมาตลอดเด้อค่ะ เด้อมื้อนี้ให้ตามไปพร้อมๆกันว่าแอดมินจะพาไปเบิ่งแนวทางจากทางใดเนาะค่ะเนาะแอดมินก็จะรวบรวมแนวทางที่แม่นๆ หวยเข้าบ่อยๆนะคะ หวยเด็ดๆมาให้ FC ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ให้ FC พิจารณาก่อนซื้อเด้อค่ะ เด้อทุกตัวเลขก็สิมีโอกาสเข้าและโอกาสหลุดนะคะ ทางช่องบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันเด้อค่ะ
มันเป็นเครื่องบินมาลงนี่
อ๋อพวกเฮลิคอปเตอร์อย่างนี้ป่ะ
เครื่องบินใหญ่นี่แหละมันเป็นสนามเลย
เครื่องบินใหญ่ โอ้ทั้งเป็นเคยเป็นแต่ก่อนเคยเป็นสนามมาก่อน
มันเป็นทุ่งล่างเฉยๆไม่มีไรนานะ
ทุ่งนา ครับ มีปูนไหมเทปูนไหมโอ
ไม่ เป็นขี้โค้ลนเฉยๆเป็นน้ำเป็นขี้โคลน
ครับครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหาพี่
แล้วบัดนี้ก็มีคนเขามาซื้อเขาเลยมาทำข้าว
หาประวัติก่อน
เอาปลูกข้าว ตอนนี้นะแต่ก่อนมันทุ่งโล่งทุ่งล่าง
อื ม
แต่ก่อนนี้แล้วก็ หลังจากเขามาลงสนามบินลงเครื่องแล้วนะเขาเอาม้ามารับ มีม้ามารับ รับไปนี้รับไปเขาเรียกไอ้ บุงอะไรอ่ะ บุงไอ้ อะไรขวดว่ากันถึง ดูน
ดูนเออดูน
ดู
เขาเรียกดูน
อืม
นั่นก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ตรงไหนครับดูน
นี่เลยไปนี้กิโลนึง
โอ
ดูน
้
ดูแล้วก็มีดานเนี่ยน้ำแม่น้ำดานน่ะ
ดูน
ครับผม
นั่นแหละมันไม่เป็นสั้นที่เบามากอะเป็นซี่มาเมดกระเจ้าก็เล่าว่าซี่มัดแต่ผมบ่เห็นดอกคนเกิดมาในรุ่นเนาะ
โอ้
บ่เห็นแต่ว่าผู้ก็เจ้าเห็นผู้เป็นพ่อแม่ก็เจ้าเห็นก็เจ้ารู้
ครับ
โดยเฉพาะหมอธรรม
ก็
เขาที่รู้
คือมีเครื่องบินมาจากคำชะโนด
ใช่
มาบินลงที่นี่นะครับ
ใช่แล้วก็มีม้ามารับ
มี มาม้ามารับไปที่ดูน
ใช่
โอ้ผมก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว สมัยนี่สมัย รุ่น
รุ่นพ่อ
รุ่นพ่อของตาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อื
รุ่น80 90 ปีแล้ว
ม
คือ
นะ
รุ่น80 90 ปี
ประวัติความเป็นมาของสนามหญ้าแห่งนี้เนาะ
เออ
ค่ะ
สนามบินสนุก
โอ้สนามบินเนาะค่ะเนาะ
สนาม
เป็นสนามบิน
ค่ะ
สนามบินผีว่าง่ายรถ
กราบสวัสดีงามๆ
อ่ะคือว่าสนามบิน
สนามบินผี
นะคะ
ผีค่ะบัดนี้
สนามผี
ได้
บัดนี้เขามาแต่คำชะโนดเด้ คือคำชะโนดก็เป็นชื่อเรียกเสียงเนี่ยแล้วว่ามันศักดิ์สิทธิ์
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเด้อยินดีต้อนรับ
ว่าเขาได้จังงวดจังงวดแล้วจักล้านแล้วเนาะ
พรพารวยนะ
นั่นแหละที่บ่อเกิดมันมา
ครับ
คือมาจากหันมด ก็มาพักนี่แหละก็จังว่ามาชี้ไป
อันนี้คือเว้าอยู่ตอนนี้
ขี่ม้า
สมัยตั้งแต่กี้ก็บ่แม่นคนแม่นบ่พ่อ
ไอ้อันผี
เป็นผี
เป็นผี
ขี่เครื่องบิน
พวกมาเห็นนี่ก็เจ้าพวก
แม่นจ้ะ
นางถ้ำเห็นเด้นางถ้ำรู้เด้
อ๋อ คือขี่เครื่องบินมาจากคำชะโนด
บ่แม่นคนธรรมดา
ครับ
มาลงนี่
พอมา นางถ้ำเขาจึงรู้
อ๋อ
โอ้อันบ่แม่นเรื่องจริงแม่นบ่ค่ะ
บ่แม่นเรื่องแบบเป็นผี
เป็นเรื่องเป็นผีบ่ค่ะ
เป็นผีเด้เป็นผี
โอ้หมอธรรมมานั่งเห็นผีขึ้นเครื่องบิน
อืม
เห็นว่า
มา
เขาขี่เครื่องบินมาลงนี้
โอ
อืม
บ่แม่นมาเที่เดียวเลยมาหลายต่อหลายครั้ง
้ค่ะ
แล้วชาวบ้านที่อยู่บริเวณนี้เห็นไหมครับพ่อ
เขารู้จักแต่ไม่เห็น
เขารู้จักแต่ไม่เห็น
อ๋อเป็นคล้ายๆเป็นประวัติเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณ
เขารู้หมด เป็นประวัติแล้วก็คนที่เป็นหมอธรรมเขารู้เขาเห็น
ครับ ครับ
ที่คนนั่งมาลงจริงๆเขาบอก
อื
แล้วก็มีมารับ
ม ครับ
มารับนี่ไป
แล้วไปดูน่ะ
ดูน ดูนนี่เป็นหมู่บ้านหรือเป็นอิหยังครับพ่อ
เป็น อย่างที่แหละเป็นใกล้แรงอย่างที่แหละ
อ๋อ
ครับ
ทำเล
ครับ
อืมเดี๋ยวเราก็จะ
มันเบื่อก็เลย
ไปดูกัน
เจ็ดขวงจังหน่อยนะ
ไปดูนี่ครับ
ใช่เราต้องไปดู
ไปกระย่านอย่างที่นะ
อันนี้
หรืออย่างที่แหละก็มานี่กระย่าน
อืม อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็คือเป็นสนามบิน
ว่าง่ายๆรถ เออ
ที่หมอทำมาดูแล้วเห็นว่ามีเครื่องบินมาลงใช่ไหมครับ
เออ เออใช่ใช่
แล้วมีม้ามารับไปที่ดูน
ถูก
เดี๋ยวจะขอรบกวนพ่อพาไปที่ดูนนะครับว่า
ไปแป๊บเดียวนี่ไม่ถึงกิโลด้วย
สถานที่จะเป็นแบบไหนนะครับ
ประมาณ6 กิโลเนี่ย
หมอธรรมนี่เพิ่นมาเอาเลขบ่ค่ะหรือจั่งใดโอ้เพิ่นมาเอาเลขอยู่นี่
เมาเลย
เพิ่นเอาอยู่หม้องใดค่ะ
ก็บ่รู้เด้อผมบ่ได้มานำเกียแต่ว่ารู้ยินข่าวว่าเขาเมาเลย
เขามาเอาเลขอยู่นี่เขามานั่งเอาเลย
มานั่งเลยอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็บ่รู้จัก
อันนี้พวกนี้มันมี
อันนี้นางไม้
อ๋อ
มีนางไม้สองคนอยู่นี่
โอ้กก
เอ้า
อ
ค้อนี่นางไม้สอื
มี
ม
โอ้เอา
งคน
นางไม้สองคน
กราบขออนุญาตนะครับเด้อ
คือว่ามีนางไม้ค่ะ
โอ้
ถ้าสมมุติจุดธูปจุดเทียนขออนุญาตเพิ่นได้บ่ครับ
ก็เว้าตัวผู้เจ้าเคยเว้ากับจุดธูปขอกันตัวก็มา
โอ้สิได้ขอนางไม้
ขออนุญาตก็
ครับ
ครับ
ขออนุญาต
นั่นละเว้าผู้เคยเว้า
ลองขออนุญาตด้วย
เพิ่นมา
พ่อบ่เคยเว้ากับผีปานใดเด้
อ๋อแม่นบ่
เอ้า
อ๋อเพิ่น
ครับ
เพิ่นเป็นนางไม้เพิ่นใจดีตัวเพิ่น
เป็นเทพครับเพิ่นเป็นเทพ
จะเป็นเทพเป็นนางไม้
ใจดีตัวพ่อ
รุกขเทวาครับ
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ผม
เพิ่นใจดีตัวพ่อ
ครับ
แม่นจังว่า
อืม
เพิ่นมาเพิ่นเอามาอยู่น้ำรอด
ครับ
อืม
ในความฝันของเขาเด้
อิหยังก่อครับ
อืม
อะไรนะครับ
เขาเที่ยวมาเอามาอยู่น้ำคันผู้เขามักผู้ชายผู้ใด
เอา
เอ้าแม่น
อืม
เอา
บ่ครับ
อ้าว
เอา
บัดนี้
จังสั่นละพ่อ
แม่นบ่ละบาดนี้
เอ้า
เบอร์บอกนี่ผมจริงผู้นึงตายไปแล้ว
ครับ
อืม
เนี่ยมันเสียงมาหน้ามันอยู่นี่
ครับ
อืม
บ่
เด็กน้อยได้40เศษๆได้
ครับ
เอา
มันเอาไปแล้ว มันมักมันวานจะได้เป็นผัว
จึงว่าจังสั่น
อืม
โอ
อ้าวคือว่าจั่
ละพ่อ
้แม่นางไม้อยาก
งซั้นแฮ่งมาสอง
นางไม่
โอ้
ได้เป็นผัว
คนผู้ชาย
ขนลุกเลยนะครับพ่อ
นี่ความจริงเนี่ยความจริง
โอ้ยลูกหลานมาขอเลขเด้อค่ะบาดนี้เด้
โอ้ลูกหลานมาขอ
ค่ะ
อ
ตัวเลขนะครับไม่ได้มา
เขาก็เว่าทางที่
ขอโชค
ลบหลู่เนาะ
ดีแล้วบัด
ขอโชคขอหมานเด้อแม่นางไม้เอ้
อืมครับ
ผู้มันมักเขามันบ่มักเขาดอก
ยบ่ได้มาลบหลู่
แม่นเราบ่รอ
เนาะโอ้
อืมเฮาบ่รอ
เขาบ่รอคือเขา
ครับครับครับ
ครับ
เอาจะมา
เอา
ค่ะ
เสียงขอ
ขอบคุณ
แนวทางเนาะ
ขอ
ขอ
มาขอ
แนวทาง
แนวทางเอา
แนวทางเด้อแม่เด้
ขอจุดธูป
ค่ะขอ
อขออนุญาตขอแนวทางเด้อแม่เด้อ
ถ้าได้มาก็สิได้มา
นี่ก็สู่ความเว้าบ่ได้ดอก
ค่ะ
เฮ็ดแนวให้เนาะ
เอา
ตั้งศาลตั้งหยัง
จุดธูปจุด
เอ้ยลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่โอ้ เบิ่งเด้อบัดนี้ ตุ๊กแกค่ะตุ๊กแก บ่ได้มาลบหลู่เด้อค่ะเด้
โอ้คู่เด้อค่ะ
อคู่หนึ่งเลยค่ะคู่หนึ่ง
คู่ค่ะ FC ค่ะ แต่ว่าสิซุ่ม
อยู่ไสล่ะ
บ่เนาะค่ะ
โอ้ ตุ๊กแกคู่
เอาเพิ่นบอกแล้วก็นะ
เห็น
มีนางมีแม่นางไม้สองคนได้ยิน
ค่ะ
สององค์
เพิ่นบอกแล้ว
อ๋อ เนี่ยครับผม
รู้เห็นบ่
มีนางไม้สองคน
สามสี่โตพุ่นแล้ว บ่แม่น
เอา เพิ่นออกมาเต็มเลย
พู้นน่ะ อากลากเลย ออกมาเต็มเลยค่ะ พี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ออกมาเต็มเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยมาขอโชคขอหมานฝาก
สี่โต
สี่โต
FC เด้อค่ะแม่เด้อ มาขอโชคขอหมานฝาก
ตัวน้อยๆ ก็มี โอ้ ลูกหลานมาขอโชคขอหมานฝากพี่ฝากน้องเพิ่น พอได้ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันบ่ดี หาเงินหาทองยากหลาย หาอยากหากินยากเด้อแม่เอ้ย
ค่ะ เห็นเด้อค่ะ อยู่ซอกนี่แหละค่ะ
ลูกหลานมาหาเงินหา ตั้งแต่สมัย 100 ปีขึ้นหลัง ที่ว่ามี
ค่ะ ตอนนี้ทางทีมงานก็ได้ขอแม่นางไม้เด้อค่ะ จุดธูปเสี่ยงทายเด้อค่ะเด้อ ขอให้ธูปเสี่ยงทายที่จุดออกมานี่ ถูกเลขท้ายสามตัวรางวัลที่ 1 เด้อ เจ้าแม่เอ้ย
ค่ะพ่อ
พา FC มาขอโชคขอหมานเด้อค่ะ
โอ้ อันพากันขอเลขอยู่นี่ใกล้ ประมาณอีก ย่านเป็นอีกเป็นชั่วโมงอยู่แม่
เห็นโตแบบนี้แล้วเนี่ย ก็เลยว่าไม่ต่ำกว่า 300 ปีอะ
โอ้ บอกต้นไม้ได้บัดนี้ โอ้ มันตัดไป มันสิเก็บของเฮาไว้บ่ กระโดดพ่อ
ค่ะ ตอนนี้แอดมินก็ได้ทำการจุดธูปเสี่ยงทายกันเนาะค่ะ รอธูปเสี่ยงทายออกมาก่อนเด้อค่ะเด้อ ต้นไม้ที่เห็นอยู่นี่มีอายุ เห็นพ่อเพิ่นว่าสิโดนแล้วนะคะเนาะ เป็น 100 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็จะเป็นแม่ตะเคียน แม่ โอ้ แม่ บ่แม่นแม่ตะเคียน แม่นางไม้สององค์เนาะค่ะ อยู่นี่ เพิ่นมักผู้ชายว่าซั่น เพิ่นเห็นผู้ชายเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดผัวเนาะค่ะ คันผู้ใดเพิ่นมักเนาะค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิได้มาขอโชคขอลาภ ขอตัวดีมาฝาก FC เด้อค่ะเด้อ มีหมอธรรมมานั่งส่งเบิ่งว่าแถวนี้เป็นสนามบินผีเด้อค่ะ ผีได้ขึ้นรถมาลงนี่ แล้วก็มีม้าฮับไปเนาะค่ะ หมอธรรมเพิ่นว่า เสียดายว่าเฮามาบ่ทันหมอธรรมเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องเด้อค่ะเด้อ ต้นค้อแม่นางไม้เนาะค่ะเนาะ มีชาวบ้านเพิ่นเห็นเนาะค่ะ ประวัติก็บ่ธรรมดา ตอนนี้มาลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเด้อค่ะเด้อ แอดมินจะขึ้นเลขธูปไปท้ายคลิปเด้อค่ะ